มหาศิลาสิริจันโทนะครับ นี่คือ วัตถุมงคล ยุคต้นๆนะครับ เหรียญรุ่น 2นะครับ จำนวนการจัดสร้างเพียง500เหรียญ นะฮะ เป็นเหรียญรูปไข่นะครับรูปไข่ด้านหลังเป็นยัน12ตำนานนะฮะ พร้อมรายละเอียด วัดพระธาตุประทับนะฮะเป็นผู้ ออกในนามนี้ในยุคต้นๆนั้นหลวงปู่ท่านได้ จำพรรษาอยู่ที่นั่น เป็นระยะเวลายาวนานแล้วก็สร้างวัตถุมงคลถึง9รุ่นนะครับ ยุคต้นนั้นล้วนแล้วแต่มีความสำคัญแล้วก็ มีมูลค่าที่สูงมาก นี่เป็นเหรียญแท้นะฮะอยู่ใน กรอบ ตีพับหลังทองคำนะครับ ซึ่งก็มีน้ำหนักสุทธิ3กรัมนะฮะไม่ได้หนามาก แต่เหรียญนี้ นะครับ คือเหรียญสร้างบารมี นะฮะ เป็นองค์ดาราก็ว่าได้นะฮะเหรียญรุ่น2เหรียญนี้ เพราะว่าเหรียญนี้หมุนเวียนอยู่ในกลุ่มผู้เช่าผู้เล่นหา ที่มีสมาชิกกว่า 400,000 คนนะฮะ เป็นระยะเวลายาวนานนะฮะ ก่อนที่จะ มาอยู่ในการครอบครองของผมนั่นเองนะครับ รุ่น2เนี่ย คือความเข้มข้นของวัตถุมงคลหลวงปู่ นะครับ เพราะเนื่องจากว่า เหรียญรุ่นนี้นั้นประสบการณ์มากแล้วก็ทำให้หลวงปู่ศิลานั้น หรือว่าหลวงปู่หินในยุคนั้นเนี่ยดังนะครับ เราจะมาชมรายละเอียดเหรียญแท้ๆนะฮะ เหรียญนี้ถูกสรรสร้างโดยดร.ลุนทิพย์นะครับ ผู้เป็นศิษย์ยุคต้นๆนะฮะ เรามาชมรายละเอียดแล้วก็มาดูอาการของ พระแท้ยอดนิยมนะฮะพร้อม การการันตีนะฮะจากสมาคมพระเครื่องเมืองไทยนะฮะ แล้วก็โดยรอบนะครับจะต้องมีความคมชัดตั้งสูงแบบนี้นะฮะแล้วก็มี รูปแบบของ ขนาดสเกลนั้นนะเท่ากันไปโดยตลอดนะฮะ นี่นะครับบ่านอกบ่าในบ่าชั้นลึกก็จะต้องเท่ากัน จะมีอาการของบ่าเหรียญเป็นเนื้อเกินอยู่บริเวณนี้บ่าด้านในฮะ บ่าเหรียญเนี่ยจะต้องมีสเกลที่ เท่ากันเป๊ะๆนะฮะโดยรอบตัวเลยนะฮะ จะต้องไม่มีส่วนใดขาดนะฮะ ที่ท่านเห็นเป็นคราบเนี่ยเพราะว่าหลวงปู่ท่าน ใช้วิธีการปลุกเสกทีละเหรียญโดยการอมเพื่อให้ มนต์12ตำนานนั้นเข้าไปอยู่ในเหรียญนี้นะฮะเหรียญนี้ ประสบการณ์ดังเลื่องลือนะฮะก็คือเหรียญที่ยิงไม่เข้าเผาไม่ไหม้นั่นเองนะฮะ จะลึกๆนะฮะ เป็น พิเศษเพราะว่า เป็นการตอกมือนะฮะ แล้วก็เหรียญสวยมากนะสวยมีความคลาสสิกนะพื้นผิวเหรียญเนี่ยจะต้องเป็น เส้นตรงนะฮะ จะพบเป็นเส้นตรงบนสู่ล่างอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยเห็นไหมครับ เรียงเป็นตับเลยเป็นเส้น hairline นะดวงตาก็จะมี เม็ดตานะครับแล้วก็ มีอาการของแม่พิมพ์เป็นเส้นอยู่บริเวณดวงตานะ ใต้จมูกจะมีอาการของแม่พิมพ์นิดหน่อยนะครับ จะมีทุกเหรียญนะที่พูดอยู่นะฮะ บริเวณหูด้านขวาเนี่ยจะมีเส้นแตก3เส้นนะครับอันนี้เป็นรอยจานนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะฮะเหรียญสร้างบารมีเนี่ยเป็นการฝึกกสิณไฟของหลวงปู่ศิลานะฮะ สมัยนั้นท่านจะสูบบุหรี่จัดมากนะครับแล้วก็มีเหตุการณ์ไฟไหม้กุฏินะครับ เกิดขึ้นด้วยนะครับ หลักๆฮะวาระอายุวัฒนมงคลนะครับ สวยมาก จังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ วัตถุมงคลหลายรุ่นฮะล้วนแล้วแต่เข้มข้นทั้งนั้นนะฮะ นี่คือ1ใน9รุ่นแล้วก็1ในจำนวนเพียง500เหรียญนะครับบนพื้นพิภพนี้ นะครับเลี่ยมทองคำแท้นะฮะ เป็นเหรียญที่รูปลักษณะนั้นสวยงามจริงๆนะครับ หลายๆท่าน ท่านก็ ลองพิจารณาดูเอา นะฮะ นี่เป็นพระนิยมนะฮะมีมูลค่าทางทรัพย์สิน นะครับ เหรียญโท เหรียญสร้างบารมี หนึ่งในจำนวน500เหรียญนะฮะ